ก็เหมือนกันแหละศีลก็เป็นเรื่องสำคัญสำคัญจริงนะศีลเนี่ย
ครับ
บอกให้ภาวนาไปเรื่อยๆนะจะรู้สึกว่า พลาดนิดนึงหรือด่างพร้อยนิดนึงนะ มันเห็นผลชัดเจนเลยนะ
ครับ
นิดเดียวเองอ่ะ เพราะบทเรียน3บทนะ คือศีลสิกขาจิตตสิกขาปัญญาสิกขาพุทธเจ้านะท่านไม่ตรัสว่า พอเราได้ธรรมะขั้นที่หนึ่งเราไม่ต้องมีศีลสิกขาไม่ใช่นะ เราจะได้ธรรมะ เข้าใจธรรมะทุกขั้นทุกตอนนะศีลสิกขาจิตตสิกขาปัญญาสิกขาต้องบริบูรณ์นึกออกป่ะนานๆเข้านะยิ่งนานนะตัวผมเองนะผมยังรู้สึกเลยว่า ศีลเนี่ย ปราณีต ยิ่งนานเนี่ยยิ่งรู้สึกว่า ปราณีตมากกว่าที่ตัวเองรู้สึก คือ ยังมีความรู้สึกว่า นี่เป็นความเข้าใจส่วนตัวนะ ตอบไม่ได้ว่าถูกหรือเปล่าใจผมเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า ศีลสำหรับปุถุชนที่จะเดินก้าวเข้าสู่ขั้นที่หนึ่ง กับ สำหรับ สมมุติขั้นที่ได้ขั้นที่หนึ่งเราจะคือเดินก้าวเข้าสู่ขั้นที่สองผมเริ่มมีความรู้สึกว่า มันมีความปราณีตต่างกัน อันนี้ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะ แต่ยิ่งนานผมยิ่งรู้สึกอย่างนั้น คือทำอะไรแล้วถ้าเราพิจารณาตามหัวข้อตามปริยัติว่าอย่างเงี้ยศีลไม่ขาด แต่ศีลเศร้าหมองนะมีผลกับใจ มันมีผลกับสมาธิด้วย งั้น อย่างความรู้ความเข้าใจพวกนี้ของผมนะผมก็ คือยิ่งนานนะผมยิ่งรู้สึกว่าที่ผมเข้าใจ มันน้อยมากขึ้นเรื่อยๆสมัยก่อนนะ อย่างอ่านประวัติอ่านพุทธประวัตินะที่ท่านบอกว่าจริงมีหลายตอนมากเลยนะพระพุทธเจ้าตรัสว่าสมาธิที่เกิดจากศีลที่อบรมดีแล้วมีอานิสงส์มาก หรือว่าปัญญาที่เกิดจากสมาธิที่อบรมดีแล้วมีอานิสงส์มาก เราอ่านแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเข้าใจนะโอ้แต่พอ ภาวนาไปเรื่อยๆนะนานๆเข้ารู้สึกว่าแค่ศีลเราเศร้าหมองนิดหน่อยนะ มันมีผล คล้ายมันมีวิบากทำให้ สมาธิมันเสียไป มันเสียไปเองเลยนะ แต่มันต่างกันแค่นิดเดียวอ่ะแต่รู้สึกได้ อย่างสมมติผมภาวนามาดีๆนะจิตกำลังเดินดีเลยตั้งหลายวันเนี่ยรู้สึก สติสมาธิปัญญาก็ดี วันนี้ใจทำไมมันเป็นอะไรบอกไม่ถูก นั่งพิจารณาว่าทำตรงไหนบกพร่องบ้าง พอรู้สึกว่าโอ้ศีลตรงนั้นเศร้าหมองนิดหน่อยมีผล พอใจเห็นตรงนี้นะ เจตนารักษาใหม่นะเจตนาว่าโอ้ตรงนี้นิดเดียว เราตั้งใจรักษาให้มันบริสุทธิ์มากขึ้นนะ มันหายเลยอ่ะจิตนั้นเข้าสู่ปกติสภาวะที่ผม เดินต่อได้ คือมันคล้ายว่า อกุศลเล็กน้อยที่เราถ้าเรามาตีความด้วยคำพูดว่าศีลขาดหรือเปล่าอะไรเงี้ยตัวนี้ ตีความอย่างนี้ผมว่ายิ่งนานยิ่งใช้ไม่ได้ มีแต่ว่ารู้เท่าทันกิเลสที่แปลกปลอมเข้ามาในใจเรื่อยๆอันนี้แหละ ศีลนะถึงจะบริสุทธิ์บริสุทธิ์มากขึ้นเอง ผมเจอเรื่องนี้หลายๆรอบนะใจยังนึกจะกราบเรียนถามหลวงพ่ออยู่แต่ก็ไม่ได้ถามท่านนะใจนึกจะกราบเรียนถามยิ่งนานยิ่งมีความรู้สึกว่า อย่างเฉพาะกำลังของศีลมันก็ต่างละ กำลังของ สมาธิที่จะก้าวจาก1ไป2หรือจาก มันก็ต่างมันมีผล พอจิตมันเข้าใจนะโห มันทำไมนะมัน เหมือนกับว่า มันเห็นทุกข์เห็นโทษมากเลยนะของศีลที่มันเศร้าหมองไปนิดหน่อย ใจนะมันกลัวที่จะ ใจมันกลัวที่จะประมาทที่จะรู้สึกว่าตรงนั้นก็นิดเดียวนี้ก็นิดเดียวมันมีผลหมดล่ะ